ค่ะพี่น้องวันนี้ยายมาสู่ป่าเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บป่าน้ำยายเด้อ ยายแปดสิบสองถุงพี่น้อง พี่นาง จำเป็นมาเป็นผู้ถือถุงปุ๋ยไปได้ไปยัง
พี่มันต้องลงเลยทางพี่
เจ้าลงที่อย่างนั้น
ก็ไหลลง
ลงทางไหนกัน
คือทางนั้นจะลงในคอยลงเนี่ย
ลงไผ่ค่อยๆลงมา
เออ
แม่ไม่ได้เหยียบแหเลย
โอ้ยคนใหญ่ทำไม กันกันเลย
นี่จะปลาคอตัวใหญ่นะพี่น้องเด้อ
โอ้ปลาแข็งใหญ่
เออ
เอ๊ะก็พอได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อุ้ย
มันแปลว่าอะไร
เดี๋ยวพานี่นี่ที่ดึงเขานี่ไอ้บ้านจะพามา
เอาไปเอาไป
ทางคุณก่อน
พี่นาง
ที่ดึงเขาหัวกะโหลกนี่
เดี๋ยว ไปพี่นางมาถือถุงปุ๋ยซอยข่อย
เอาให้หมดนะกู
นี่เลย หอยมาใส่ถุงปุ๋ย ปุ๋ยป่านี่ไทย เนี่ยได้พี่นางอ่ะ โอ้พี่น้องพี่ปลาคอใหญ่นะพี่น้องพี่ ปลาคอใหญ่มันตั้งใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตะรุ่นยักษ์เลย ดูพี่น้องอีกตัวนึง มาสุกตั้งเมื่อคืนนี่พี่น้อง
เอาไปทางนี้
กูน่ะ
นี่ มันปลาสิ
โอ้ มีแต่บักใหญ่
คุณคุณเอาไปบัวทั้งหน้าเต้าเห็นป่ะ
โอ้
โอ้ยไป ปลาดุกปลาดุกเขาปลาดุก
เดี๋ยวจะแรงใครล่ะ นี่ตัวนึงยกขึ้นด้วย เอาพ่อใหญ่นะพี่น้องนี่
เอาไม่เอา
เฮ้ ย
ได้ปะล่ะ
อ้าวพี่เราไปจู่ พี่น้องอ๋อตัวนี้พี่น้อง เอาอยู่ นี่นี่ นี่ยังสิกลัวแท้
อุ้ย
ปลาหมูใหญ่ สาได้สูบได้ นี่ โอ้ มีแต่ปลาคอใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ตรงนี้ไงบึกเลยพี่น้องมันจับไปมันสีดินไว้พี่น้อง เนี่ย ไงมาพี่น้องกระซับกระซ้ำนี่เนาะพี่น้องน้องขีบสีมาจังผ่อนกับยายใหม่ยายขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ